จ้าเชอรี่ป่าค่ะ เต็มต้นหนึ่งว่าตานี่ มาเก็บเด้อผู้ใดอยากเก็บพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็กินได้คือกันค่ะพี่น้อง ค่ะ เต็มต้นพี่น้องเบิ่ง หลายอีหลีค่ะพี่น้อง เอามาเก็บซอยกันบัดตานี้ ดกแฮงพี่น้องเบิ่งค่ะ เต็มต้นหนึ่ง หน่วยบ่ใหญ่ก็กินได้อยู่ค่ะพี่น้อง
พี่น้องดอกไม้ข้างทางค่ะ ช่วงนี้ก็แล้งนิดจักหน่อยแต่ว่าดอกไม้ก็ยังงามข้างทางพี่น้องจ้ะ ดอกไม้ผลไม้เต็มเนาะค่ะ คือเก่าค่ะพี่น้องเจนีวาก็ได้ ชนบทเจนีวาพี่น้องนี่ผักอันตำลึงข่อยก็ยังมียอดอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่เก็บดอกเนาะ กินเบื่อแล้วพี่น้อง ถ่ายดอกไม้มาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะ สวยงามหอมหอมพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยข่อยสิหล่น ทักทายทั้งต้นบัก มื้อนี้มาดามแจ๋วปีนต้นบักอ่า ต้นบักพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาขากล้องข่อยสิหล่นบ่จักข่อยตั้งกล้องไว้เทิงกาบักงาบักพุ้นพี่น้องจ๋า มาพ้อกันเทิงงาบักพุ้นมื้อนี้มาดามแจ๋วสิมาเก็บเอาบักพุ้นพี่น้อง เอาไปเฮ็ดอีหยังบ่ติลมอย่ามาเด้อกล้องข่อยสิตก เอาไปดองพี่น้อง เอาไปดองมื้อนี้ พี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ มื้อนั้นเอาไปตำมื้อนี้สิเอาไปดองพี่น้อง เบิ่งข่อย มาย่างออกกำลังกายพี่น้อง ก็เลยว่าเก็บแวะเก็บบักพุ้นก่อนหน้าว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ขึ้นถึงต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามาเลยค่ะพี่น้อง อย่าตกเด้อข่อยเด้อ เอามาเก็บซอยกันพี่น้องเบิ่ง ขึ้นถึงต้นมันเนาะเพราะมันอยู่สูงพี่น้อง ค่ะ มาเก็บซอยกันพี่น้อง สิเอาไปดองพี่น้อง ดองกินมันเป็นหน่วย เปรี้ยวๆเนาะ เอาไปดองกะแบบออกส้มออกหวานเนาะพี่น้องออกดอกดองให้มันส้มหวานนิดจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ มาเก็บซอยกันมานี่ ขึ้นถึงต้นมันเด้อพี่น้อง ขึ้นเป็นลิงเป็นข่างข่อยก็ได้ข่อยลืมอายุพี่น้อง ตกลงมานี่ข่อยสิมีอะไรนำเขาบ่เนาะ ข่อยก็ย้านแต่กล้องข่อยตกคือกันพี่น้องเบิ่ง นั่งดีๆก่อน หลายอยู่พี่น้อง มันหังพี่น้องอาจสิแนมบ่เห็นปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามัน โอ๊ยโอ๊ยพี่น้องกล้องข่อยหล่นโอ๊ยโอ๊ยเกือบหล่นลงข้างล่าง โอ๊ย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  โอ๊ยข่อยนายตั้งกล้องใหม่ก่อนพี่น้อง เก็บมือเดียวอีกแล้วพี่น้อง ตั้งกล้องลำบากเติบอยู่ นะคะพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ข่อยก็ เป็นพี่บ้าพี่บอค่ะ พุ่นน่ะ ขึ้นเทิงต้นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปีนเป็นลิงเป็นคางพี่น้อง นี่พี่น้องลูกพรุนกำลังพอดองเลยค่ะ โอ้ย เลยล่ะเออโอ้ยกล้องข่อยก็ได้พี่น้อง อือฮึ เห็นนำข่อยบ่บุพี่น้องก็ได้ นี่พี่น้องหน่วยกำลังพอดองเลย บ่กล้ากระดุกกระดิกกิ่งนี่แรงพี่น้องเต็มอยู่เซิมๆอยู่เทิงๆค่ะเพราะว่าย้าน ย้านกล้องตก นี่ค่ะพี่น้อง ย้านกล้องตก สิเก็บเอาไปดองเด้อพี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วนั่น โอ้ย เฮ็ดแนวใดกระดุกกระดิกก็ย้านกล้องตก บ่ดึงเอาก็สิบ่ได้ ขึ้นไปบ่พี่น้องขึ้นไปเทิงๆอีกบ่ ข่อยก็สร้างหาเฮ็ดเนาะ อืม กล้องสิบ่ซับจับได้ตอนข่อยหล่นบ่พี่น้อง โอ้ยหลายอยู่ ขึ้นไปเอาแบบใดล่ะซั้น พี่น้อง โน้มกิ่งมาเอาค่ะ ค่อยๆเก็บเอาเนาะพี่น้องอย่าให้มันโลน ย้านกล้องโลน เพราะมันย้านอิหยังโลนเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเก็บเอาเทื่อละสองสามหน่วย ค่อยๆเก็บเอาค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิเอาไปดองพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นตาโลนแท้ ว่ามันหยังโลนเด้อพี่น้องกล้องสิโลน ข่อยก็จับดีอยู่งาบักพรุนก็แข็งแรงอยู่พี่น้องบ่ตกดอก มาดามแจ๋วนั่นบ่ตกดอกเซียนขึ้นต้นไม้เป็นเป็นลิงเป็นคางอยู่พี่น้อง แต่ว่าย้านกล้องตกค่ะพี่น้อง บ่อยากเสี่ยงเอาขอเก็บซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนหลังดอกพี่น้องบักหลายค่ะ เอาฝนก็บ่แม่นตาตกบ่นี่มันเสียงฝนบ่พี่น้อง เสียงฝนเสียงลมมาแล้วบ่ตานี่โอ้ยคือมาฝ่าวมาเร็วแท้ข้อยกำลังเก็บม่วนๆพี่น้อง พุ่นน่ะหน่วยเป็นเซิมๆอยู่พี่น้อง
ฝนตกแรงๆพี่น้องเบิ่ง ข่อยว่าสิมาเก็บหมากไม้ต่อพี่น้องบ่ได้แล้วบักเห็บก็ลงพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่ง เปิดต้นไม้ต้นไหลพี่น้อง ไปก่อนเด้อบัดตาสิได้เมื่อบ้านแล้วพี่น้องฝน
พี่น้องจ๋าฝนตกแห้งแห้งมาดามแจ๋วกำลังเก็บหมากไม้อยู่เนาะค่ะแล่นมาหลบอยู่ในอันอันนี้เขาเจ้าพี่น้อง ที่เขาเจ้าปลูกอันบักอัน บุกสตรอเบอรี่น่ะพี่น้องเห็นบ่คะ นี่ได้โดมเขาเจ้าปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ ฝนยังตกแห้งอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังไปไสบ่ได้นี่ค่ะ โอ้ยข้อยสิเมื่อได้บ่บัดตานี้ นี่ค่ะพี่น้องหลบฝนก่อนหลบฝนก่อน
ฝนเด้อพี่น้อง หมองเขาจะปลูกสตรอเบอรี่มาดามแจ๋วมานั่งหลบฝนพี่น้องฟังเสียงฟ้าเสียงฝนเบิ่งค่ะ เป็นตาย้านอีหลีพี่น้องจ้ะ ค่ะ แห้งแห้งพี่น้องเจอพายุซ้ำข่อยเฮ็ดแนวใดว่าสิกลับไปทำงานได้บ่ตานี้ มานั่งเฝ้ามานั่งเฝ้าสตรอเบอรี่เขาเจ้าพี่น้อง ดีมีหม้องหลบนี่ตั้งแต่เปียกมอบยอบ